แปด มหาลิสูตรว่าด้วยเจ้ามหาลิ หกสิบ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณคูถคารศาลาป่ามหาวัน เขตกรุงเวสาลี ครั้งนั้น เจ้าลิชวีพระนามว่ามหาลิเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านปุรณะกัสสปะกล่าวอย่างนี้ว่า ความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย สัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย เศร้าหมองเอง ความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย สัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยบริสุทธิ์เอง ในเรื่องนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มหาลิ ความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย มีเหตุมีปัจจัย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัย จึงเศร้าหมอง ความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยจึงบริสุทธิ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็เหตุปัจจัยเพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย เป็นอย่างไร สัตว์ทั้งหลายจึงมีเหตุมีปัจจัยเศร้าหมองอย่างไร มหาลิ หากรูปนี้จักได้เป็นทุกส่วนเดียว มีแต่ทุกข์ติดตาม อย่างลงสู่ความทุกข์ ไม่อย่างลงสู่ความสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงติดใจในรูป แต่เพราะรูปเป็นสุข มีสุขติดตาม อย่างลงสู่ความสุข ไม่อย่างลงสู่ความทุกข์เสมอไป ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงติดใจในรูป เพราะกำหนัดจึงถูกรูปผูกไว้ เพราะถูกรูปผูกไว้จึงเศร้าหมอง นี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยเพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุ มีปัจจัยจึงเศร้าหมองอย่างนี้ หากเวทนานี้จะได้เป็นทุกส่วนเดียว มีแต่ทุกข์ติดตาม อย่างลงสู่ความทุกข์ ไม่อย่างลงสู่ความสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงติดใจในเวทนา แต่เพราะเวทนาเป็นสุข มีสุขติดตาม อย่างลงสู่ความสุข ไม่อย่างลงสู่ความทุกข์เสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงติดใจในเวทนา เพราะความกำหนัดจึงถูกเวทนาผูกไว้ เพราะถูกเวทนาผูกไว้จึงเศร้าหมอง นี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยเพื่อความเศร้าหมองแห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยจึงเศร้าหมองอย่างนี้ หากสังขารนี้จะได้เป็นทุกข์ส่วนเดียว มีแต่ทุกข์ติดตาม อย่างลงสู่ความทุกข์ ไม่อย่างลงสู่ความสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงติดใจในสังขาร แต่เพราะสังขารเป็นสุข มีสุขติดตาม อย่างลงสู่ความสุข ไม่อย่างลงสู่ความทุกข์เสมอไป ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงติดใจในสังขาร เพราะกำหนัดจึงถูกสังขารผูกไว้ เพราะถูกสังขารผูกไว้จึงเศร้าหมอง นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยจึงเศร้าหมองอย่างนี้ หากวิญญาณนี้จะได้เป็นทุกข์ส่วนเดียว มีแต่ทุกข์ติดตาม อย่างลงสู่ความทุกข์ ไม่อย่างลงสู่ความสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงติดใจในวิญญาณ แต่เพราะวิญญาณเป็นสุข มีสุขติดตามอย่างลงสู่ความสุข ไม่อย่างลงสู่ความทุกข์เสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงติดใจในวิญญาณ เพราะกำหนัดจึงถูกวิญญาณผูกไว้ เพราะถูกวิญญาณผูกไว้จึงเศร้าหมอง นี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยเพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยจึงเศร้าหมองอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ส่วนเหตุปัจจัยเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างไร สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยบริสุทธิ์อย่างไร มหาลิ หากรูปนี้จะได้เป็นสุขส่วนเดียว มีแต่สุขติดตามอย่างลงสู่ความสุข ไม่อย่างลงสู่ความทุกข์บ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงเบื่อหน่ายในรูป แต่เพราะรูปเป็นทุกข์ มีทุกข์ติดตาม อย่างลงสู่ความทุกข์ ไม่อย่างลงสู่ความสุขเสมอไป ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในรูป เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงบริสุทธิ์ นี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยจึงบริสุทธิ์อย่างนี้ หากเวทนานี้จักได้เป็นสุขส่วนเดียว หากสัญญานี้จักได้เป็นสุขส่วนเดียว หากสังขารนี้จะได้เป็นสุขส่วนเดียว หากวิญญาณนี้จักได้เป็นสุขส่วนเดียว มีแต่สุขติดตาม อย่างลงสู่ความสุข ไม่อย่างลงสู่ความทุกข์บ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงเบื่อหน่ายในวิญญาณ แต่เพราะวิญญาณเป็นทุกข์ มีทุกข์ติดตาม อย่างลงสู่ความทุกข์ ไม่อย่างลงสู่ความสุขเสมอไปฉะนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายก็ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงบริสุทธิ์ นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยจึงบริสุทธิ์อย่างนี้ มหาลิสูตรที่แปดจบ